ครับผมก็อยู่ที่โกดัง Lucky Home อีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าผมต้องมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามี FC ชมจากคลิปผมเยอะมากนะครับ แล้ววันนี้มานะครับไม่ใช่ว่าลด 70%หรือ 80-90% นะครับ วันนี้เขาเห็นเขาบอกว่า มีของใหม่มาลงนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จัดสต็อกอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะกองกันอยู่แบบนี้นะ อันนี้ความชอบของมือสองนี่คือมันเป็นยังไงครับ ของมือสอง
เออมัน ก็คือมันเป็นของที่มันเก่าแต่ว่ามันเขาทำมาดีนะ
อ๋อ
ก็คือมันจะเก่าๆ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าคนที่ชอบมาซื้อของมือสอง
ก็ราคาก็จับต้องได้
อ๋อแล้วทำไมชอบของมือสองเพราะอะไร
ผมว่ามันคลาสสิกดีอ่ะมันไม่เหมือนของใหม่ไอ้ของใหม่ๆอย่างที่บอกไปของจีนอะไรพวกเนี้ย
ของใหม่ซื้อที่ไหนก็ได้ครับ
มัน ได้วินเทจเอางี้ดีกว่ามันได้วินเทจ
เออเพราะว่าบางคนบอกว่าเอ้าทำไมต้องมาซื้อของเก่าๆนะ
ใช่บางคนคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ซื้อของใหม่วะราคาขนาดนี้
เออ
ของใหม่อย่าลืมดิของใหม่ของเก่าอ่ะเสียงอีกอย่างหนึ่งเสียงของเก่าตัวเนี้ย
อ๋อครับผมครับ
มันดีกว่าของใหม่ แล้วก็หนึ่งทนกว่าของใหม่
พลาสติกด้วย
คลาสสิกด้วยอย่างที่บอกอ่ะ
ครับผม
มันชอบอย่างนั้นมากกว่าคือ
ความชอบไม่เหมือนกัน ผมเราเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ลด นะครับยังไม่ได้ลดราคานะครับเห็นเขาบอกว่าสินค้าเพิ่งจะมาถึงนะครับก็ ขออภัยนะครับถ้าเสียงดังเพราะว่ามีพัดลมดูดตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไปช้าๆนะครับ 3,500 นะครับผมอันนี้นะครับ ก็เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมติดไมค์ก่อน โอเคครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ 3,500 นะครับ 3,500 เดี๋ยว 4,500 นะครับ 3,500 นะครับผมราคาก็ไม่เบานะ 5,000 นะครับ โอ้ราคาหนักอยู่นะครับเป็น 5,000 นะครับตัวนี้ เป็นของยามาฮ่านะครับ ของออนเกียวนะครับ Panasonic นะครับ 5,000 นะครับของเดนนอนนะครับ 3,500 ของไพโอเนีย <coughs> ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ 4,500 นะครับ 4,500 4,500 นะครับ 2,500 3,500นะครับ 1,500ของ Sony Pioneer นะครับผมก็ เป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นแหละ Onkyo นะครับ 2,500 ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น น่าจะเป็นแผ่นซีดีแผ่น DVD นะครับ อันนี้ 2,500 นะครับของ Kenwood นะครับผม Kenwood นะครับ เยอะเลย 6,500 ก็มีนะครับในของ Yamaha นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเครื่องเล่นอะไรนะ ดูสิสวยมาก <coughs> ขออภัยนะครับ Panasonic นะครับผม 3,500 นะครับ อย่างพวกฝาแตกๆอย่างนี้ก็ 3,500 นะครับ 2,500 อันนี้ก็โอ้ ของแบรนด์อะไรนะครับ นี่นะ 4,500 นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับสวยมากเลย <coughs> ต้องบอกว่าบางตัวนะครับก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยได้เจอใน ทั่วๆไปนะครับของฮิตาชินะครับ แบรนด์นี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ 2,500 นะครับ Kenwood 3,500 นะครับผม ตัวนี้ก็ 4,500 นะครับ วันนี้ให้ดูราคานะครับดูไปช้าๆนะครับผมจะไม่ถ่ายไวนะครับ มินิคอมโปนะครับนี่ อันนี้ 5,000 นะครับน่าจะเป็นทั้งชุดนี่แหละ นะครับ แบบนี้นะครับ 2,500 นะครับ เครื่องเล่นแผ่นเสียงของ Yamaha ก็มีนะครับผม ต้องบอกว่า สินค้าของ Lucky Home ก็จะมีหมุนเวียนมาเรื่อยนะครับคือบางท่านนะครับ เท่าที่สัมภาษณ์ลูกค้านะครับที่มานะครับเป็น FC ผมนะครับบอกว่า ดูจากคลิปผมแล้วเห็นของเยอะนะครับแล้วพอมาของก็ อาจจะคือมันต้องบอกว่ามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ของจะไม่ซ้ำกันนะครับผมลูกค้ามาอาจจะไม่ได้เจอของที่ผมรีวิวก็ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูเรื่อยๆนะครับผมก็หรือไม่ก็ add ไลน์นะครับ LH Audio นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ @LH Audio เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะได้รู้การเคลื่อนไหวของทางLucky Home นะครับ Lucky Home ก็จะมี ไลฟ์สดเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆก็เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ไลฟ์สดสำหรับท่านที่ อยากได้ กีตาร์นะครับกีตาร์นะครับก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ มีการไลฟ์สดของ เป็นรายการไลฟ์สด ขายกีตาร์นะครับนะ นะครับฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ mini combo นะครับ ก็ 3,500 นะครับ เป็นแบรนด์นี้เลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลย ใส่ซีดีได้3แผ่นนะมั้งเนี่ย นะ3ซีดีนะครับ ผมเคยไปกดก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แล้วมี FC บอกว่าอย่าไปกดมั่วนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะมือไวไปนิดนึง อันนี้ 2,500 นะครับ ชุดทั้งชุดนะครับ เป็นเครื่องแผ่นเสียงนะครับไพโอเนียนะครับ 3,500 นะครับ 2,500 นะครับผม 3,000 นะครับ ผมจะถ่ายคลิปยาวๆนะครับ แล้วผมก็ จะตัดออกเป็นหลายๆช็อตแล้วกันนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมทั่วๆกันนะครับ เพราะว่าบางที การลงคลิปยาวก็ไม่ทำให้คนดูจนจบนะครับนะ 3,500 นะครับ ของยามาฮ่านะครับ แล้วก็ของแบรนด์นี้นะครับ ไครโอหรือเปล่า ผมออกเสียงผิดไหมครับ ถ้าท่านใดรู้จักแบรนด์ของสินค้าญี่ปุ่นก็บอกผมได้นะครับ บางทีผมก็จะ อ่านไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ อย่าเรียกว่าผมเป็นคนมั่วดีกว่านะครับ คือผมจะเป็นคนพาชมนะครับกันนะครับ คือแนะนำสินค้าแนะนำสถานที่นะครับ ผมไม่ใช่ผู้รู้ที่คล่องเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ คือเราก็ดูไปด้วยกันนะครับ อันไหนไม่ถูกต้องก็ต้องแนะนำผมนะครับ แนะนำได้นะครับ ติติงได้นะครับ ผมชอบนะครับ มีคนบอกว่าอย่างนั้นไม่ถูกต้องอย่างนี้ดู ถ่ายไว 3,500 นะครับไพโอเนียนะครับ ผมโซนี่นะครับ 3,500 นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยครับ เพราะว่าตรงนี้มันสวย โอเคครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเครื่องเล่น ต่างๆนะครับ มาล้านนะครับ 3,500 นะครับ เป็น เครื่องเล่นเทปนะเนี่ย นะ มี2หัวม้วนอะ อย่างบางตัวก็ฝาหลุดออกไปก็มีนะครับนะ ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อไปใช้งานยังไงนะ อันนี้ ราคาก็ไม่เบานะครับ 3,500 นะครับ โอเคครับ ก็มาด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ นี่ ของไพโอเนียนะครับนี่ ไพโอเนียนะครับ 3,500 4,500 นะครับ ชุดนี้นะ mini combo นะครับ คือบางคนก็บอกว่าให้ถ่ายที่แอมไปเลยแต่ว่าผมก็จะถ่ายให้ทั่วๆแหละครับ 4,500 นะครับ ราคานี้ก็ยังเป็นราคาที่ยังไม่ได้ลดราคานะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ส่วนลดราคาก็ ให้ติดตามทางเพจนะครับ LH Audio ของ ทางร้านนะครับทาง Lucky Home ก็จะมี บอกช่วง ที่ลดราคานะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับ มีลดถึง 90% นะครับต้องให้ติดตามนะครับบางทีก็เป็น 70% 80% 50% อะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่ 3,500 นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก 3,500 นะครับ เดนนอนนะครับเคนวูด นะครับอันนี้ก็อยู่ในราคาที่ 3,500 นะครับ อันนี้ 2,500 นะครับเป็นของชาร์ปนะครับ ก็ต้องบอกว่าสินค้าญี่ปุ่นนะครับต้องผ่านไฟ เพื่อแปลงไฟเป็นการใช้ไฟ100 โวลต์นะครับ โซนี่นะครับ 2,500 นะครับ อันนี้เป็นของไพโอเนียนะครับ โซนี่ 3,500 นะครับ 2,500 นะครับนี่ แบรนด์นี้ อันนี้ใครมาเปิดไว้เนี่ย ปิดไม่อยู่นะครับตรงนี้ปิดไม่อยู่นะ 3,500 นะครับ อันนี้ก็ 3,500 นะครับ ส่วนมากฝั่งทางนี้จะเป็น 2,500 กับ 3,500 นะครับเป็นของไพโอเนีย ของไพโอเนียนะครับของโซนี่นะครับ ของไอว่านะครับ 3,500 นะครับนี่ คือต้องมาดูเองนะครับบางวันก็ลดเยอะบางวันก็ลดน้อยนะครับแต่วันนี้ก็ เต็ม 100% นะครับยังไม่ลดราคานะครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูส่วนมากก็จะเป็นมินิคอมโพนะครับนี่ โอ้โหนี่ตัวนี้สวยเลยเดี๋ยว ถ่ายให้หน่อย ผมชอบมันเก่าดีนะเนี่ย แบรนด์นี้นะครับโคลัมเบียนะครับโคลัมเบีย 3,500 นะครับ ความคัด10 เมตร มันเป็นผ้าแล้วเนี่ย มันเป็นผ้านะครับ ซีดีโอ้ใส่ซีดีได้ด้วยนะ ได้พับเสร็จนะครับนี่คือความคลาสสิกของมันนะครับบางคนก็ซื้อไปประดับบ้านก็ได้นะเนี่ย 2,500 นะครับ ของ Panasonic นะครับ โอ้นี่ตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ ตัวไหนสวยๆผมก็จะถ่ายภาพไว้นะครับเพราะว่า บางตัวมันเหมือนมันคลาสสิกอะผมดูผมยังชอบเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาประมาณ 2,500 นะครับฝั่งนี้นะ ของชาร์ปมั่งนะครับนี่ของชาร์ปนะครับตัวนี้ของแบรนด์นี้นะครับ 2,500 นะครับ มันคือเครื่องเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นเครื่องเล่นซีดีเทปอะไรพวกนี้ อันนี้ของ Onkyo นะครับ ของ Kenwood นะครับนี่ Kenwood นะครับ โอ้โหนี่นะครับคือ อันนี้คือ <laughs> ชั้นวางชั้นแรกนะครับผมเดินอ้อมไปทางนี้นะ